โอเค สวัสดีครับทุกๆคน ก็วันนี้มาอธิบายเรื่องว่าฟาร์มยังไง ให้เด็กไม่หมดโดยที่ซื้อกล่องครบทุกกล่อง
お探しのものがあればお声掛けください。
จนถึงกล่อง 80 ในทุกๆวัน เนี่ยเห็นป่ะผมซื้อกล่อง 80 ครบทุกๆวัน
何でも揃ってますよ。
ให้เข้าใจง่ายๆ ภายใน 5 นาที มาเริ่มอย่างแรกกันก่อนเลย ก็คือคุณเนี่ยจะเริ่มเด็กหมดครั้งแรก ตั้งแต่ด่าน 14 ขึ้นไป โอเคป่ะ ด่าน 11 ลงไปคุณฟาร์มไงเด็กก็จะไม่หมด เพราะว่าคุณใช้จำนวนรอบเยอะมากในการฟาร์ม1รอบ เพราะฉะนั้นคุณจะเด็กไม่หมดแน่นอน ถ้าเกิดคุณไม่ใช่สายเติมรายเดือน เพราะว่าสายเติมรายเดือนเนี่ย อย่างผมเป็นสายฟรีใช่ไหมจะฟาร์มด่าน 14 ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นเติมรายเดือนอ่ะ ด่าน 11 ของพวกคุณอ่ะ มันจะเท่ากับด่าน 14 ของผม โอเคไหมโอเค เพราะฉะนั้นเราจะมาเจาะกันที่ด่าน 14 เพราะพวกคุณจะเริ่มฟาร์มได้เร็วมากๆแล้ว อย่างที่2คุณต้องรู้ว่ามอนคุณหาได้จากไหนบ้าง อย่างแรกก็คือคุณฟาร์มมัน drop อยู่ละ แต่อย่างต่อมาคือที่ง่ายที่สุดก็คือร้านค้าทอง
お探しのものがあればお声掛けください。
มันมี monster 3 ดาวกับ 2ดาวที่ซื้ออยู่ตรงเนี้ย
何でも揃ってますよ。
คุณต้องอย่าลืมซื้อทุกวัน เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็น monster ส่วนใหญ่ที่คุณจะได้มา โอเคปะต่อมาคือร้านค้ากิล อันเนี้ยผมซื้อเท่าที่ไหว คือผมจะซื้อไปในส่วนของกุญแจก่อน แล้วก็อันเนี้ยผมซื้อเท่าที่ไหว คืออย่างอาทิตย์เนี้ยผมก็คงซื้อแค่2ดาว แล้วก็ที่เหลือปล่อยไปใช่ไหมไอ้ร้านค้าอันเนี้ยมันคือร้านค้าที่ได้จากเพื่อนนะ แต้มเพื่อน แต้มเพื่อนได้จากไหน แต้มเพื่อนได้จากการที่คุณ add เพื่อน ผมแนะนำเลยว่าถ้าไม่ใช่ว่าคุณเป็นอยู่ในกิลด์คนไทยและ add คนไทยด้วยกัน คุณ add มั่วๆไปก่อนให้มันครบ 50 คน แล้วคุณก็กดแลกแต้มทุกวัน แลกเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ย มันก็คือการส่งแต้มให้เพื่อนแล้วก็รับแต้มจากเพื่อนมา โอเคปะมันทำให้คุณได้แต้มคุณก็เอาแต้มมาซื้อ monster ตรงนี้อย่างต่อมาเลยก็คือร้านค้าเบตเตเล็ตต้องอย่าลืมซื้อทุกวัน
私みたいに素敵な品がたくさんありますよ。
เพราะว่าราคามันถูกกว่าในส่วนของร้านค้าทองด้วยซ้ำเห็นป่ะมา 24,000 กับ 32,000 อันนี้มันเพิ่ง 20,000 กับ 30,000 เอง เพราะว่าร้านค้าเนี้ยรี2รอบต่อวันนะจำเอาไว้ว่ารี2รอบต่อวัน อย่าลืมมาซื้อ2รอบ มันจะมีโอกาส drop มาทั้ง2รอบเลยโอเคป่ะก็อย่าลืมมาซื้อตรงนี้เป็นส่วนที่คุณสามารถหา monster ได้เพิ่ม อย่างต่อมาเลยก็คือในส่วนของการกดตู้ ถ้าเกิดคุณเป็นสายฟรีและไม่กดตู้เลย monster ที่คุณหาได้มันจะค่อนข้างน้อยมาก โอเคไหมอ่ะประมาณนั้น ถ้าเกิดคุณไม่กดเลยอย่างเช่นผมกดโดยเฉลี่ยคือวันละ2ครั้งใช่ไหมเท่ากับว่าผมจะได้ monster ที่มากกว่าคุณวันละ20ตัว 20 ตัวคือการฟาร์มเท่าไหร่ ก็คือการฟาร์มได้ทั้งหมด5รอบใช่ไหมใช้รอบละ4ตัว ได้ทั้งหมด5รอบ แค่นี้ผมก็ได้ monster เยอะกว่าคุณเยอะละอ่ะผมแถมให้อีกที่หนึ่งก็ได้คุณอาจจะไม่รู้แต่ว่าการที่คุณเล่น raid เนี่ยไอ raid ที่อยู่ตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นบอสตัวไหนก็ตามเนี่ยมันจะมี quest ขึ้นตรงนี้เห็นปะเล่น raid 10 ครั้งได้ monster 2ดาว2ตัวได้มาอีกแค่นิดหน่อยเท่านั้นแหละมันไม่เยอะมากโอเคไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเราไปเรื่องต่อไปเลยดีกว่า โอเคมาเรื่องต่อมานะทุกคน ก็คือ monster ของพวกคุณเนี่ย ผมจะบอกว่าการที่คุณฟาร์มมาได้เป็น3ดาว
行きましょうか。
มาแล้ว คุณอย่าเพิ่งเอาไปกินเลยทันทีก่อนโอเคปะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเอา3ดาวพวกนี้มาอัปเกรดก่อน อัปเกรดให้เป็นอะไร อัปเกรดให้เป็น4ดาว โดยการใช้อะไร โดยการใช้2ดาวที่เวลตันแล้วมากิน คือเล่นมาคุณจะ drop 3ดาว2ดาว คุณก็เอา2ดาวมาให้3ดาวกินก่อน โอเคไหม กลายเป็น3ดาวบวก5เสร็จปุ๊บ คุณก็มันไปผสมให้กลายเป็น4ดาว พอคุณผสมให้กลายเป็น4ดาวเสร็จปุ๊บ คุณก็กลับมาทำเหมือนเดิม ก็คือเอา4ดาวที่เวลตันแล้วมาและให้3ดาวกับมันกินเข้าไป เสร็จปุ๊บ คุณก็ไปผสมอีกทีนึงให้กลายเป็น5ดาว แล้วคุณก็เอา5ดาวที่เพิ่งได้มาเนี้ยกลับไปผสมต่ออีกทีนึง โอเคไหมคุณก็จะได้มาเป็น6ดาว แล้วการได้เป็น6ดาวมันดียังไง การที่คุณผสมมั่วๆอย่างเงี้ย ตอนที่ขึ้นแค่3ดาวไป4ดาวเนี่ยคุณก็มีโอกาสออกนะ ซึ่งผมได้มา 3-4 ตัวละจากการทำแบบเนี้ย ขึ้นไปอีกเป็น4ดาวก็มีโอกาสออกอีก และการผสม5ดาวกับ5ดาวเนี่ยคุณยังสามารถไปลุ้นโอ Seven Knights ได้อีกด้วย แล้วถ้าเกิดคุณผสมไป200ทีเนี่ยคุณก็จะได้โอ Seven Knights แน่นอนโอเคปะสำหรับผมผมว่าเป็นการฟาร์มที่ค่อนข้างคุ้มเลยเพราะว่าคุณได้ตัวมาเพิ่มไปอัพ ruby เพิ่ม ได้ลุ้นตัวทอง ได้ลุ้นโอ Seven Knights สำหรับผมผมว่าการทำแบบนี้มันค่อนข้างจะคุ้มค่านะอ๋อแต่ว่าตัว1ดาวผมเอาให้ตัว3ดาวกินไปเลยนะ ไม่ได้เอาตัว1ดาวให้2ดาวกินกลายเป็นตัว3ดาวอะไร ผมขี้เกียจทำโอเคปะถ้าเกิดทำมันก็อาจจะได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าผมคิดว่าแค่เนี้ยพอแล้ว โอเค มาที่เรื่องสุดท้ายละก็หลังจากที่คุณทำ step การกินมอนเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไปอะนะ ผมจะบอกว่ายังไงอะทำยังไงนะ ผมเป็นอย่างนี้เสมอก็คือ ผมก็จะมีมอนเหลือเนี่ย ผมยังคงเหลือมอน3ดาวที่แบบไม่มี2ดาวให้กินอะเหลืออยู่อีกเพียบเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะเอาพวกนี้ไปทำก็คือไปรวม ซึ่งรวมมันเนี้ยมันค่อนข้างคุ้มค่านะสำหรับผมผมว่านะ ถ้าเกิดมอนเหลือเอามารวมโดยประมาณก็คือทุกๆอาทิตย์เนี่ยผมจะผสมได้เกือบหมดหรือไม่ก็หมดทุกตัวเลยในนี้ เนี่ยอย่างผสมเรมันคือใช้3ดาว4ตัวในการผสม ซึ่งถ้าเกิดถามว่าผสมเนี่ยออกมาแล้วมันคุ้มยังไงคำตอบเลยก็คืออย่างที่คุณเห็นว่าการผสม4ดาว1ครั้งเนี่ยมันต้องใช้3ดาว2ตัว และมอน2ดาวประมาณ 40-50 ตัว หรือว่า30 ตัวถ้าเกิดคุณโชคดีมากๆแต่ว่าช่างเรื่องนั้นไป คุณต้องใช้เยอะมากในจำนวนนั้นใช่ไหมสำหรับผมก็คือเพราะฉะนั้นเอาการเอา3ดาว4ตัวเนี่ยมันแลกตรงนี้เลยเนี่ยมันก็น่าจะยังกินมอนน้อยกว่า แล้วถ้าเกิดถามว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่น้อยกว่าก็ได้หรือเปล่าครับ หรือว่าอาจจะนู่นนี่นั่นหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมทำอย่างนี้วนมาหลายอาทิตย์ละ ผมก็ยังคงสบายๆกับมอนที่ผมก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นผมก็บอกเลยว่า step นี้ก็อาจจะเป็น step ที่ดีก็ได้นะกับการที่จะมาทำแบบนี้ก็ลองมาชั่งดูใจดูเอาครับว่า คุณจะกินด้วยวิธีนี้ หรือว่าคุณจะแค่ผสมในตามที่ผมบอกในขั้นตอนแรก แล้วก็ผมรู้ว่ามันยังมีวิธีหามอนอย่างอื่นอีก เช่น ไปเล่นหอคอยไม่สิ้นสูตร รับ quest จากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมเชื่อว่าตรงนั้นคือทุกคนทำอยู่แล้ว แล้วมันยังคงไม่พอ ผมก็เลยทำคลิปนี้ออกมานะ โอเคสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ใครที่อยากจะติดตามช่องผมก็ติดตามได้เลย ผมจะทยอยออกคลิปความรู้มาให้เรื่อยๆ นะ จนกว่าเซิร์ฟ global จะเปิดเลย และถ้าเกิดเซิร์ฟ global เปิด ผมจะมาอัปเดตอีกทีว่าตอนนี้ยังเหมือนกับเซิร์ฟ global หรือเปล่า และถ้าเกิดคิดถึงช่องผมก็อย่าลืมคิดถึงอารีนาด้วย ผมเนี่ยมีการพากย์อารีนาลงเรื่อยๆในช่องนะ ก็สามารถมาติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ